กราบขอโอกาสค่ะ ที่เข้าใจนะคะ
เข้าใจไหมที่ฟังตอนนี้เข้าใจไหมเข้าใจว่ายังไงนะอธิบายดิ
ค่ะ คือจะสังขารยังไงก็ไม่เกี่ยวกับใจที่ ที่เกิดดับอะค่ะ
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
แล้วไอ้ไอ้ทั้งสังขารและใจที่ไม่เกิดดับเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ไม่มีตัวเราอยู่ในนั้นเลยนะ
ค่ะ ไม่มีตัวเรา
เออถ้าไม่มีเราไม่มีเขาอยู่ในใจอ่ะมันก็ไม่มีความทุกข์อะไรเลย
ค่ะ
แต่ตอนเรายึดถือว่าใจเป็นตัวเราหรือเราเป็นใจ หรือมีตัวเราอยู่ในสังขารหรือมีตัวเราอยู่ในใจที่ไม่สังขารเนี่ยอันนี้มันก็จะมีเขาด้วยก็จะทุกข์ด้วยนั่นแหละ
ค่ะ ก็จะมีความทุกข์ค่ะ
ธรรมชาติมีแต่อนัตตาอัตตาไม่มี
กราบขอโอกาสค่ะหลวงตา หลวงปู่แล้วก็ครูบา เข้าใจ สังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับค่ะหลวงตา
เราในคนไทยเราเนี่ย เวลาพูดว่า กิเลสก็เกิดที่ใจดับที่ใจ ความคิดถึงสามีความคิดถึงลูก ความคิดถึงหลานก็คิดที่ใจดับที่ใจ ความคิดถึงอดีตก็คิดขึ้นมาที่ใจดับที่ใจ มันไปคิดเหมือนท้องฟ้าคิดใต้ดินไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เวลา ไอ้ มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ย มันไม่ได้เกิดที่ท้องฟ้าหรือเกิดใต้ดินต้องเกิดที่ไหน
เกิดที่ใจเจ้าค่ะ
เออมันต้องเกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจ
ค่ะ
ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไม่ว่าจะสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองจะเป็นกุศลอกุศลอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะสังขาร สังขารที่ถูกรู้หรือสังขารที่ไปหลงยึดถือเป็นผู้รู้ มันก็เกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจ มันไม่ได้เกิดบนท้องฟ้าหรือใต้ดินได้หรอก แต่ขั้นถามว่า ไอ้ที่ว่าเกิดที่ใจดับที่ใจแล้วใจอยู่ตรงไหน
ใจไม่มีเจ้าค่ะ
เออใจมันไม่มีมันไม่มีที่อยู่ไม่มีมันไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีที่ตั้ง
ค่ะ คือในเมื่อมันไม่มีตัวเราตั้งแต่แรก แล้วเราก็จะไปยึดอะไรได้เจ้าค่ะ
เออ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ไอ้ที่เราเนี่ยบอกว่าเอาอะไรมายึดไว้ในใจ มันยึดไม่ได้เหรอเพราะไอ้ใจมันยังไม่มีเลยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เลยแล้วมายึดค้างไว้ในใจ เราก็ไม่รู้เพราะท่านมันมายึดไว้ค้างไว้ในใจจนทุกข์โศกเศร้าคับแค้นใจ ทุกข์ใจไม่สบายใจ หนูรักเขามากหนูรักเขามาก เราก็ไม่รู้ว่ามันไปค้างไว้ตรงไหนได้ เราพูดอยู่บ่อยมากเลยว่าโอ้ยตัวเขาก็อ้วนจะตาย แล้วไปยัดไว้ในใจได้ยังไงยัดไว้ในกายเลยยังไม่ได้เลยเขาอ้วนกว่าตัวเราอีก เดี๋ยวว่าไปยัดไว้ในใจเลย แต่คิดถึงเขามากมันอยู่ในใจเอาไม่ออกเลยมันอยู่ในใจเอาไม่ออก มันมาค้างติดอยู่ในใจเอาไม่ออกทั้งความรักความชังความแค้น มันมาอยู่ในใจเอาไม่ออกมาอยู่ในใจไม่ออกแล้วใจมันอยู่ตรงไหน และไอ้ตัวเขาที่มันอยู่ในใจเอาไม่ออกมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ถ้าเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนได้ให้หมอผ่าออกมาเนี่ย มันก็ไม่มีแล้วมันก็จะได้หายทุกข์นะ
หายโง่แล้วเจ้าค่ะ
เออ
กราบขอบพระคุณค่ะหลวงตา กราบนมัสการหลวงตา และครูบาค่ะ ก็ เข้าใจค่ะหลวงตาว่า มันมีแต่ธรรมชาติที่เกิดดับ รู้ก็ได้แต่รู้อะค่ะ
อ๋อมันลงแก่ใจนะมันรู้สึกว่ามันไม่ลงแก่ใจจริงๆมาได้แต่จำได้เฉย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันพูด
จะ
พูดไม่เข้ายังไม่เข้าใจถึงใจนะจีเก๋เนี่ย มันพูดแต่ความจำไม่เฉยพูดออกมาแต่ความจำ
จะเพียรต่อให้ถึงใจเจ้าค่ะ
อะไรไปเพียรอะไรมันก็ยังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไปเพียรยังไงก็เพียรด้วยความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไอ้จีเก๋ไม่เข้าใจ แต่ตายนั้นเริ่มเข้าใจถึงใจนะ แต่จีเก๋นี่ยังไม่เข้าใจเลย อ๋อ
ก็เห็นว่าตัวที่ตัวคิดปรุงแต่งก็
เอาให้ให้พยายามให้ให้ตายเขาอธิบายให้เราฟังที่ จีเก๋เนี่ยมันได้แต่จำได้เนี่ย มันไม่ได้เข้าใจถึงใจแต่ตายมันเริ่มเข้าใจถึงใจแล้วเนี่ย อธิบายให้น้องฟังอะไรมันเป็นไง เนี่ยมันมันเราอยู่กับน้องเราก็รู้ว่าน้องน้องพูดเป็นความจริงหรือเปล่าหรือว่ามันพูดจากความจำ เนี่ยพูดออกมาจากใจที่ตาย
ค่ะ ก็ยังยังไม่ได้ออกมาจากใจจริงๆอะเจ้าค่ะ คือยังเป็นความจำอยู่ เพราะว่า คือ จริงๆธรรมชาติ ที่เราเห็นอยู่ คือมันเกิดดับเกิดดับทุกอย่างอะเจ้าค่ะ ที่ที่เราต้องพิจารณาว่ามันเกิดดับจริงๆ มันไม่มีอะไรอยู่จริง มันมันก็แค่ เหมือน มันมีธรรมชาติแค่สองสิ่ง ก็คือ ธรรมชาติ ที่ เกิดดับเกิดดับความไม่เที่ยงเนี่ยค่ะ มันเกิดดับเป็นธรรมชาติที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าแม้กระทั่งตัวเรานี่ก็คือเป็นขันธ์ห้าที่มันต้องเกิดดับเกิดดับอยู่เหมือนกัน ส่วนอีกอีกอีกด้านเนื้อคือเป็น เรียกว่าวิสังขารที่มันไม่เกิดไม่ดับเพราะฉะนั้นเวลาเราเราจะเอาสังขารที่ที่อยู่เนี้ย ไปทำให้เป็นอีกฝ่ายหนึ่งมันไม่ได้ ธรรมชาติก็จะเกิดดับเกิดดับคืออะไรที่เรียกว่าปรุงแต่งมันก็จะเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ เหมือน เหมือนลักษณะ ตาเห็นรูป ตาเห็นรูปแล้ว เราก็จะรู้ว่ามันมีตาเห็นรูปโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ลักษณะก็เหมือนเหมือนที่ใจเรารับทราบเนี่ยค่ะ คือใจ ใจหรือหรือวิสังขารเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเงาอยู่ในในตัวเรานี่แหละ ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหมด แต่ มันจะมี พอเรารู้ว่าที่เกิดดับเกิดดับนี้มันเป็นสังขาร ตัวใจหรือวิสังขารเขาก็จะรับรู้อยู่ โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เหมือนเรา คือ มันต้อง มันไม่มีตัวเราตั้งแต่แต่แรกแล้ว ความเป็นจริงของธรรมชาติ เราต้อง เหมือนโยนิโสในใจไว้ให้จนแบบเราเข้าใจจริงๆแล้วก็พิจารณาการไม่เที่ยง ทุกอย่างรอบตัวเนี่ยมันไม่เที่ยง มันเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา จนกว่ามันจะลงที่ใจจริงๆอะค่ะว่าว่าว่ามัน เป็นสิ่งที่เกิดดับจริงๆแม้กระทั่งตัวเราเนี่ย ตอนแรกมันก็ไม่มี ไม่ไม่มี ความ ไม่มีแล้วก็มามีเป็นสังขารตัวนี้ แล้วสุดท้ายเราก็ต้องดับกลับไปเหมือนกันไม่มีสู่ความไม่มีเหมือนเดิม ซึ่งอันนี้มันก็ ความมีมันก็เกิดดับอยู่ในความไม่มี คือ ฝ่ายวิสังขาร มันเป็นธรรมชาติจริงๆอย่างนั้นอยู่แล้ว คือ เหมือนต้องโยนิโสไว้ในใจว่ามันไม่มีเราตัวตัวนี้มันไม่มีแล้วจะเอาอะไรไปยึดในเมื่อมันไม่มี เหมือนที่ยึดกันอยู่มันก็ เอาสังขารไปยึดสังขารใช่ไหม มันคือความไม่มีเหมือนกันอ่ะจริงๆอ่ะ ไม่ทราบจะเข้าใจไหมคะ ก็ต้องต้องเพียรให้เห็นนะคะ ต้องเพียรจริงๆนะคะ ต้องต้องเพียรจริงๆอะค่ะ ต้อง ต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเอง คือ พิจารณาให้มันลงแก่ใจอะว่ามันไม่มีจริงๆ
กราบนมัสการองค์หลวงตาค่ะ คือก็ก็เห็นว่ามันมีสังขารปรุงแต่งเกิดขึ้น แล้วก็มีเราไปรู้ว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้น แล้วที่จริงโดยธรรมชาติของมันเนี่ย ทั้งสองอย่างเนี่ยมัน ต้องเกิดแล้วก็ดับ ไม่ว่าจะตัวเราที่ไปรู้ก็เกิดแล้วก็ดับ พร้อมๆกัน ทีนี้ อันนี้ก็เป็นฝ่ายสังขารปรุงแต่ง แล้วมันก็จะมี ตัวเรา ที่รู้วันนี้เนี่ย เรามันก็ไม่ได้มีอยู่จริง มันจากไม่มีแล้วก็มาเป็นมี ก็มีเราขึ้นมาที่ไปยึด ว่าเรารู้ เราเข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้น ต้องมาทำความเข้าใจว่าไอ้เราจริงๆตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอยู่จริง ส่วนธรรมชาติฝ่าย ฝ่ายวิสังขารก็เป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ รับรู้ไม่ได้ มันก็จะเป็นธรรมชาติอีกแบบ
มันก็เหมือนในชีเกนะหมอเนี่ย คือมันเป็นความจำเฉย มันไม่เป็นความจริง เก๋มากๆว่าไงมันเก๋มากๆก็ยังรู้สึกไม่จริงเนาะ มันยังเป็นความจำไม่เป็นความจริง เป็นความจำได้เฉย มันไม่เป็นความจริงที่ใจไว้ คือใจเป็นธรรมชาติที่มันไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่เป็นความรู้สึกว่างนะคือ มันไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้แต่ตัวจิตตัวใจไม่มีอะไรเลย แล้วก็ ทุกปัจจุบันเนี่ยสังขารมันก็เกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจคือเกิดเกิดดับในความไม่มีอะไรของใจ ใจเป็นความไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ว่าเป็นความรู้สึกว่างไม่อยากจะพูดถึงความรู้สึกว่างว่าใจเป็นความว่างเพราะว่า ไอ้มันชีเก๋หรือพวกพวกหมอพวกอะไรมันจับความว่างไว้ มันไปยึดความว่างไว้ไปพูดความว่างเนี่ยเดี๋ยวก็ไปติดความว่างแล้วก็ คือมันไม่ใช่ความว่างนะ คือมันเป็นความไม่มีอะไรเลยที่ปรากฏไม่มีแม้แต่ความความว่างที่ปรากฏ มันไม่มีแม้แต่ความว่างที่ปรากฏนะไอ้เพราะว่าไอ้ความว่างที่ปรากฏนั้นมันจะเป็นรูปอยู่ เพราะว่าในมหาภูตรูปสี่เนี่ย กับอุปาทายรูปยี่สิบสี่เนี่ย รูปเนี่ย ความว่างเนี่ยมันเป็นรูปนะอยู่ในอุปาทายรูปหนึ่งในยี่สิบสี่ เนี่ยที่ไปเรียนที่ไปสอบนักธรรมอ่ะ ไปสอบนักธรรมเอกอ่ะ เนี่ยรูปนี่มีมหาภูตรูปสี่ก็ดินน้ำลมไฟแล้วก็อุปาทายรูปยี่สิบสี่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในอุปาทายรูปยี่สิบสี่มันมีความว่างด้วย ไอ้ความว่างเนี่ยเป็นรูปนะ แต่พวกเรานี่ยังไปยึดถือความว่างหลายคนยึดถือความว่างแต่จึงเน้นว่ามันไม่ใช่ความว่างคือไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันคือความไม่มีอะไรหรือเรียกว่าใจเนี่ยใจบริสุทธิ์เนี่ยมันคือความไม่มีอะไรปรากฏเลยไม่ปรากฏแม้แต่ตัวจิตตัวใจที่บริสุทธิ์คือไม่ปรากฏความบริสุทธิ์ด้วยไม่ปรากฏอะไรเลย แล้วก็ ในความไม่ปรากฏอะไรเนี่ยมันมีความปรากฏ ใจเนี่ยมันคือความไม่ปรากฏอะไรเลยไม่ปรากฏแม้แต่ตัวจิตตัวใจไม่ปรากฏความบริสุทธิ์ไม่ปรากฏความรู้สึกว่างนะ ไม่ปรากฏเป็นความว่างด้วย แล้วก็มันก็มีอะไรปรากฏขึ้นมาในความไม่ไม่มีอะไรปรากฏ แล้วก็หายไปแล้วก็ดับไปหายไปแล้วเกิดใหม่แล้วก็ดับไปหายไปใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ ไม่มีอะไรปรากฏเลย แล้วก็มีสังขารทุกปัจจุบันเนี่ยปรากฏขึ้นมาในใจแล้วก็ดับไปปรากฏขึ้นมาในใจแล้วดับไป มันรู้รู้อย่างเนี้ยรู้เห็นอย่างเนี้ยจากใจเจ้าของจริงๆ รู้จริงๆจากใจเจ้าของจริงว่าเออมันในใจเราเนี่ยมันไม่มีตัวจิตตัวใจอะไรเลยมันเป็นความไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่ๆมันก็มีมีสังขารปรากฏแล้วก็ดับไปมีแต่สังขารปรากฏแล้วก็ดับไปสังขารปรากฏก็ดับไป ปรากฏอยู่ในใจที่ไม่ปรากฏ มีแต่สังขารปรากฏอยู่ในใจที่ไม่ปรากฏตัวใจไม่ปรากฏอะไร แล้วก็ดับไป นี่แค่เนี้ยมันรู้จักใจเห็นจากใจรู้ได้ใจรู้แจ้งแก่ใจ เพราะมันจะเอาอะไรไปรู้ได้มันไม่มันไม่ถ้ามันเอาใจเท่านั้นเนี่ยเป็นธาตุรู้เท่านั้นเนี่ยมันรู้ได้ใจมันเอาตาไปเห็นก็ไม่ได้เพราะว่าตาเห็นแต่รูปเอาหูไปฟังก็ไม่ได้หูฟังได้แต่เสียงเอาจมูกไปดมก็ไม่ได้ มันได้แต่รู้กลิ่นเอาลิ้นไปรู้ก็ไม่ได้รู้แต่รสกายเป็นสัมผัสก็ไม่ได้เพราะกายมันสัมผัสแต่เย็นร้อนอ่อนแข็ง สิ่งที่มาสัมผัสกาย เอาไปเอาเอาประตูใจอ่ะมโนวิญญาณเนี่ย ไปรู้ก็ไม่ได้เพราะมโนวิญญาณไปรู้ทางประตูใจมันก็รู้ได้แต่อาการ รู้ได้แต่อาการ เนี่ยรู้แต่ว่ารู้แต่สังขารรู้แต่แต่อาการที่ถูกรู้ แต่ธรรมชาติที่รู้ความจริงว่าเนี่ย สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรเลยใจเป็นความไม่มีอะไรไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็มีปรากฏอาการขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่ธรรมชาติรู้ความจริงเนี่ยมันพ้นจากประตูตาประตูหูประตูความรู้ทางประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายประตูใจ มันพ้นจาก จักขุวิญญาณโสตวิญญาณ ฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณมันพ้นจากการรับรู้ในวิญญาณของขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นมันเหลือแต่อันเดียวเท่านั้นที่จะรู้ได้คือธรรมชาติรู้ เท่านั้นเนี่ยที่มันรู้ความจริงอันนี้ว่าเนี่ยธรรมชาติของพุทธะ หรือธาตุรู้เนี่ยที่รู้ความจริงว่าโอ้จากไม่มีอะไรเลยในใจอ่ะไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีอะไรที่บอกว่าเดินต้องผ่าดูที่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนในร่างกายเรามีหมอเนี่ยหมอหมอก็เป็นหมอเนี่ยก็ผ่าดูในตัวเราลองผ่าใจออกมาดูที่เรามันอยู่ตรงไหน หมอเนี่ยก็เป็นหมออยู่เนี่ยหมอพอเนี่ย แล้วดูดูที่ผ่าในตัวเราอ่ะมันมันมีไหมใจอ่ะ มันมีแต่หัวใจเนื้อและใจที่เรียกว่าใจอ่ะเป็นที่เป็นที่เกิดดับของสังขารจิตสังขารเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอ่ะ มันไม่มีเลยนะมันไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ เกิดขึ้นมาแล้วก็ ในความไม่มีแล้วก็ดับหายไปมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เกิดมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับหายไปมีแค่เนี้ย มันไม่มีอะไรใจมันเป็นความไม่มีใจไม่มีมันอยู่ในความไม่มีตลอดเวลาอยู่กับความไม่มีตลอดเวลาเลย แล้วก็มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับมันเองเกิดเองดับเองแต่ใจอะมันอยู่กับใจที่เป็นความไม่มีตลอดเวลา ไม่ใช่จำเอา ไม่ได้ใช้ความจำเลยแต่มันรู้ด้วยใจ แต่เวลาเราจะมาอธิบายพวกท่านฟังเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่าเราก็ได้แต่พูดแล้วก็ สมมติโยนผ้าบ้าง อะไรมันสารพัดสมมติไปทั่วไปหมดสมมติว่าลมพัดมาในอากาศบ้างสมมติฟ้าแลบฟ้าร้อง อาการทุกอาการเนี่ยเหมือนฟ้าแลบฟ้าร้องเกิดดับที่ในท้องฟ้าใจเปรียบเหมือนท้องฟ้า อาการมันก็ทุกปัจจุบันขณะเหมือน มันความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อ่ะมันไม่ใช่ท้องฟ้า มันเป็นแค่ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าแต่ใจเปรียบเหมือนท้องฟ้าแต่มันเป็นธาตุรู้กันมันเลยรู้ว่ามีไอ้ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าทุกอาการนั้นไม่ใช่ท้องฟ้า ใจมารู้ว่ามันเป็นใจไม่ใช่อาการ อาการทั้งหมดมันไม่ใช่ใจมันรู้ได้ใจแบบเนี้ยส่วนใจไม่มีอาการใดๆเลย ไม่มีอะไรเลย มันอยู่ในความไม่มีอะไร ใจมันรู้ว่ามันอยู่กับความไม่มีอะไร ไม่ใช่ใครรู้นะไม่ใช่ตัวเราไปอยู่กับความไม่มีอะไรใจมันรู้ว่าใจมันอยู่กับความไม่มีอะไร แต่เดี๋ยวความมีอะไรเหมือนฟ้าแลบฟ้าร้องว่าพอมันก็เกิดเองใจอะมันเหมือนกับใจอะมันรู้ว่ามันเป็นฟ้า แล้วก็มันก็รู้ว่าแจ้งว่าไออาการเนี่ยที่เป็นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าไม่ใช่ฟ้ามันรู้ความจริงว่าอย่างนี้แน่จากใจ มันไม่ใช่ต้องจำมาที่พูดมันพูดเป็นความจำไม่ใช่ หญิงว่าเรามันพูดอย่างนี้มันไม่เข้าใจหรือว่ายังไง
กราบขอโอกาสค่ะ คือธรรมชาติของใจอะค่ะ เขาไม่มีอะไรอยู่แล้วอะค่ะหลวงตา มันก็มีแค่สังขารที่เขาเกิดขึ้นมา แล้วเขาก็ดับไปอะค่ะ แต่มันก็รู้อยู่แก่ใจอะค่ะว่ามัน มันไม่ มันธรรมชาติมันก็ไม่
ถ้าเราเนี่ยรู้ความจริงเห็นความจริงอย่างนี้จากใจนะ ไม่มีหรอกว่าในตัวเราลูกเราผัวเราเรื่องในอดีตเรื่องกังวลใจไปอนาคตเราตายแล้วลูกจะอยู่ยังไงอะไรต่างๆนะเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีหรอกมาอยู่ในใจอ่ะมันเป็นแค่สังขารเนี่ย สังขารในปัจจุบันขณะแล้วเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสังขารในปัจจุบันขณะเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจที่เป็นความไม่ปรากฏอะไร ดังนั้นเนี่ยในใจอ่ะมันไม่มีตัวเราที่เป็นตัวตนจริงๆไม่มีลูกไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีสมบัติพัสถานบ้านช่องไม่มีหรอกเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเป็นเพียงแค่ความปรุงแต่งเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปไม่แค่นั้นแน่
ค่ะ เห็นความจริงตรงนี้อะค่ะหลวงตา จริงๆใจจริงๆอะเขาไม่มีอาการอะไรไม่ได้ ทุก สุขทุกข์ไม่ได้อะค่ะหลวงตา ก็เข้าใจด้วยใจอะค่ะหลวงตา
ต้องเพียรให้เห็นมันจริงด้วยใจนะ
ค่ะ
รู้ด้วยใจมันยังเป็นความจำอยู่นะ
เจ้าค่ะ
มันมันยังไม่ได้จริงจริงๆ อืม แบบเป็นแค่จำได้เฉย ทุกคนก็ต้องคนยังไม่ถึงไม่ถึงความจริงนี่ต้องเพียรให้มันเห็นความจริงที่ใจรู้ที่ใจ
สาธุเจ้าค่ะ